สวัสดีครับพบกับเกษตรสุข by Pawin นะครับ ผมอยู่กับน้องสุรชัยนะซึ่งเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ น้องสุรชัยเนี่ยมาช่วยงานที่บ้านนะครับวันนี้นะครับเราจะคุยเรื่องของ การจัดการและการดูแลรักษาไม้ผลที่อยู่ในกระถางนะครับนะปกติไม้ที่อยู่ในกระถางเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้ที่เราเคยคุยไปนะว่า สามารถที่ปลูกในพื้นที่ที่มีจำกัดเนี่ยเราสามารถปลูกแล้วให้ได้ผลผลิตได้ด้วยแต่ว่าปัญหาก็จะมีอยู่หลายอย่างนะครับปัญหาแรกก็คือบางทีปลูกไปแล้วดินยุบตัวนะครับอันที่สองบางทีน้ำขังเนื่องจากว่าการระบายน้ำ ไม่ดีนะครับทีนี้เราจะมาบอกวิธีการจัดการนะครับว่าเราจะจัดการยังไงอันแรกนะครับเราจะเปลี่ยนกระถางนะครับต้นที่ท่านเห็นนี่ก็จะมีลำไยพันธุ์บ้านโฮ่งหกสิบ แล้วก็มีมะนาวยักษ์นะครับซึ่งใส่ในกระถางเนี่ยอยู่นานแล้วแล้วกระถางมันเล็กไม่เหมาะเราก็จะมา เปลี่ยนกระถางนะครับซึ่งการเปลี่ยนกระถางหรือเปลี่ยนภาชนะเนี่ยเราสามารถที่จะใช้กระถางแบบนี้ก็ได้นะครับนะตะกร้าพลาสติกแบบนี้นะครับส่วนขนาดเนี่ยจะขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับถ้าขนาดใหญ่นี่ก็ต้นก็อยู่ได้ได้นานขึ้นนะครับหรือจะใช้กระถางพลาสติกแบบนี้ก็ได้เราจะเริ่ม เปลี่ยนเลยนะครับทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเราจะขอเปลี่ยนนี่ก่อนนะครับเปลี่ยน ต้นมะนาวยักษ์ก่อนนะครับอันนี้เนื่องจากเราปลูกในกระถางเนี่ย บางทีปัญหาเรื่องของการระบายน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยดีเนี่ยเราจะใส่หินเข้าไปสักหน่อยนะ นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะ ใส่กระถางไว้นะครับกระถางตรงนี้จะวางไว้ไม่ให้ดินมันยุบนะครับ นะจากนั้นเดี๋ยวน้องสุรชัยลองถอดกระถางออกมา แล้ววางตั้งไปนะครับ วางตั้งตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะใส่ดินนะครับนะ เดี๋ยวอาจจะอันนี้มันสูงไปนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเกลี่ยเกลี่ยดินด้านล่างออกนิดนึงนะครับ ดินด้านล่างออกนิดนึงนะ
แต่คะเคล็ดลับในการถอดกระถางออกเนี่ยมีมีเคล็ดลับไหมคะเพื่อไม่ให้รากมันกระเทือน
อ่า เราก็ต้องต้องอ่าใช้มือตบด้านข้างกระถางไว้นะครับ แล้วจากนั้นก็ดึงออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่นะใส่ด้านข้างก่อนเลยนะครับ ดินนี่ก็ให้ มีความร่วนซุยนะมี ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเลยนะครับ นะ อาจจะเขย่าเขย่าหน่อยนะ อันนี้กดลงไปนิดนึง นะครับ อันนี้ อันนี้ก็น่าจะพอได้แล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีการยุบลงไปอีกนิดนึงนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นการ เปลี่ยนกระถางนะครับ เดี๋ยวจะลองอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็เราจะเปลี่ยน กระถางพลาสติกเนี่ยนะครับนะเป็นตะกร้า เดี๋ยวให้น้องสุรชัยทำเลยนะครับต้นเมื่อกี้สูงไปนิดนึง น้องสุรชัยนะ ลองลองเอาต้นนี้ก่อนนะครับ อ่า เราดึงออกมานะครับ อันนี้เราไม่ต้องใส่หินก็ได้นะครับเดี๋ยวเราวางนี่ก่อนวางตัวนี้ก่อนนะครับ วางวางนี่ก่อนเอานี่วางก่อน นี่วางคว่ำนี้ก่อน นี่ก่อนนะ เราจะสาธิตนะครับวิธีการปลูกลำไยใน ภาชนะนะครับโดยเฉพาะในตะกร้าเนี่ยนะครับน้องสุรชัยเอา ดินใส่ นะครับด้านล่างนิดนึงนะครับสำหรับดินนี้ก็อาจจะประกอบด้วย ดิน สักหนึ่งส่วนนะปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน นะครับ หรืออาจจะดินสองส่วนปุ๋ยคอก หนึ่งส่วนก็ได้นะครับทีนี้เราจะป้องกันปัญหาเรื่องของดินยุบนะเดี๋ยวน้องสุชัยเอากระถางเนี่ยคว่ำลงไปเลยนะครับนะเราจะวางไว้นะครับนะ แล้วหลังจากนั้นใส่ดินไปก่อนเลยนะใส่ดินไปก่อนนะครับใส่ดินไปก่อน นะให้รอบๆกระถางเลยนะครับใส่ดินไปก่อน ป้องกันการยุบนะครับ นะปกติเราจะมีปัญหาเรื่องของการยุบนะอ่าได้อย่างนี้แล้ว เราก็ขยับขยับขยับนิดนึงนะให้ดินมันแน่นนึงอ่ะแล้วก็ เอา ต้นลำไยวางนะเราอาจจะจัดรากหน่อยนะครับจัดรากเขาหน่อยก็ได้นะครับ นะจัดรากให้มันกระจายกระจาย รอบด้านนะครับนะ อยากเอาดินใส่ใส่ข้างล่างนี้อีกนิดนึงนะข้างล่างอีกนิดนึง อีกนิดนึงนะ อ่าครับ อ่านี่พอดีเลยนะครับต้นนี้พอดี นะต้นเมื่อกี้สูงไปนิดนึงนะเอาในใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปให้ให้ เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องของการยุบ นะกระถางยุบได้นะครับเออต้นไม้ยุบนะครับ นะ กดนะกระชับราก นะครับ อ่าอย่างนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับนะ อ่าได้นะครับ นะ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับเราจะมีการจัดทรง สำหรับการดูแลรักษาอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเรื่องของการจัดทรงไม้ผลที่อยู่ในกระถางนะครับ คือเวลาเราเอาไม้ผลมาเนี่ยบางทีทรงมันยังไม่ได้รูปทรงตามที่เราต้องการจะเห็นว่า ลำไยต้นนี้นะครับซึ่งเป็นพันธุ์บ้านโฮ่งหกสิบเนี่ย ดูมีอยู่สามกิ่งแต่ทรงเขายังไม่สวยงามนะ เราจะจัดทรงให้สวยงามนะน้องสุชัยหลักการก็คือทำให้กิ่งเนี่ยมีการกระจายรอบทิศทางแล้วก็ทำให้กิ่งเนี่ยทำมุมกว้างด้วยนะครับ
ครับแล้วเริ่มจัด
เดี๋ยวเราจะช่วยกัน
แล้วเริ่มจัดยังไงครับอาจารย์
เราจะเริ่มจัดนี้เราจะใช้เชือกฟางเนี่ยผูกไว้ตรง ขอบของ ภาชนะเลยนะครับว่าตรง ตะกร้าพลาสติกเนี่ยนะครับเนี่ยเราจะจัดอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวนะจะให้ดูอย่างนี้นะครับเราก็จัดอย่างนี้นะ นี่ก็จะเริ่มทำมุมกว้างเลยนะครับนะหลังจากนั้นอยากให้ดูกิ่งนี้นะกิ่งนี้เห็นไหมมันชี้มาทางนี้ เราอยากจะจัดมาทางนี้สักหน่อย นะครับนะอาจจะดึงมาอย่างนี้นะครับนะดึงมาอย่างนี้ นะแล้วก็มาผูก เชือกตรงนี้นะ ดูดีขึ้นไหมครับดูดีขึ้นนะฮะ อ่า ส่วนกิ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาจัด นะครับ ก็กิ่งเขา ตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่งเนี่ยมีการกระจายตัวดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันที่สองคือกิ่งก็จะทำมุมกว้าง นะครับอันนี้ก็ทำให้การกระจายแสงได้ได้ดีนะครับ
แล้วเราจะมัดไว้อย่างนี้นานแค่ไหนหรอครับอาจารย์
อ่านี่ประมาณสามถึงหกเดือนเนี่ยเดี๋ยวเขาอยู่ตัวแล้ว
อ๋อครับ
นะครับเอาละทีนี้เรามาดูต้นส้มโอ แล้วขอโทษนะต้นมะนาวยักษ์เนี่ยไม่ใช่ส้มโอนะแต่ว่าต้นส้มก็หลักการคล้ายๆกันอันนี้เราดูว่าทรงเนี่ยดูว่ามันสูงไม่เท่ากันเราอาจจะตัดนะครับ ตัดให้มันมีความสูงใกล้เคียงกัน นะครับอันนี้เราตัดปลายยอดตรงนี้ก็ดูดีขึ้นส่วนต้นนี้ถ้ามันสูงเกินไป เราอาจจะตัดยอดนี้ก็ได้ครับให้เขาตั้งพุ่ม ตั้งพุ่มใหม่ นะครับ ดูจากมะนาวต้นนี้นะครับ มะนาวต้นนี้ผมจัดทรงมาก่อนนะ ดูว่าทรงเขาจะ สวยขึ้นนะครับอันนี้เราจัดทรงตอนแรกนี่ติดกันหมดเลยนะครับ ส่วนลำไยนะครับลำไยนี่ อันนี้เป็นทรงฝาชิงหงายนะครับเราจัดไม่ให้มันสูง นะครับน้องสุชัยตามมานะอันนี้ก็ เป็นการจัดกิ่งให้มัน มีมุมกว้างขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการทำให้มันออกดอกนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูเรื่องการจัดการอย่างอื่นด้วยนะครับครับ การดูแลรักษาอีกอย่างหนึ่งนะหรือการจัดการอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของการให้ปุ๋ยเนื่องจากการปลูกไม้ผล ในกระถางเนี่ยมันมีการจำกัดเรื่องของปริมาณของวัสดุและก็การเจริญเติบโตของรากเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมปุ๋ย อย่างสม่ำเสมอปุ๋ยที่เราจะให้เนี่ยก็อาจจะให้ปุ๋ยพวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับนะปุ๋ยอินทรีย์อันนี้เราก็ใส่ ใส่พอประมาณนะไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มันย่อยสลายตัวแล้วนะครับเราก็ใส่ให้มัน กระจายกระจายไปนะครับอย่างเงี้ยนะครับ นะ เดี๋ยวน้องสุชัยใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับก็เราใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะใส่สักสิบเม็ดเดี๋ยวเราใส่เลยนะประมาณสักสิบเม็ดนะครับ
ไปเลย
นะเดี๋ยวให้น้องสุชัยใส่ ปุ๋ยนะเรียกว่าปุ๋ยออสโมโคสนะครับ น้องสุชัยใส่เลยนะครับ ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ เราจะค่อยๆละลายนะครับ ปุ๋ยออสโมโคสนี่เราอาจจะใส่ได้สักสามเดือนครั้งก็ได้ครับนะหรือถ้าไม่มีออสโมโคสเนี่ยเราจะใช้ปุ๋ย วิทยาศาสตร์สูตรอื่นก็ได้จะเป็นสิบห้า สิบห้า สิบห้า ก็ได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่จะใส่ยูเรียเนี่ยให้ใส่นิดเดียวนะอย่าใส่เยอะเป็นอันขาดนะยูเรียเนี่ยถ้าใส่เยอะเนี่ย บางทีทำให้ต้นตายได้อันนี้ข้อควรระวังนะครับ นะทีนี้การจัดการ ต่อไปก็คือเราจะมีการ คลุมดินนะครับเดี๋ยวตามมานะครับ
คลุมดิน
อาสุชัยคุม คุมแล้วผมจะเป็นคนอุ้ม
โอเคครับ
ดูแลรักษาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการคลุมดินโดยเฉพาะในช่วงแล้งๆช่วงฤดูร้อนนะครับ เราจะมีการระเหยน้ำเนี่ยเยอะนะซึ่งเราจะคลุมดินประโยชน์ของการคลุมดินนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับนะคลุมดินเราอาจจะใช้พวกฟางหรือเศษใบไม้ก็ได้นะครับคลุมเข้าไปนะหนาประมาณสัก เกือบหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับ เศษฟางนี่นะครับประมาณสักหกเดือนนะไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยเขาจะย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยนะครับแล้วสิ่งสำคัญของการคลุมดินอีกอันหนึ่งนะฮะช่วยนะในเรื่องของการคลายการระเหยน้ำนะครับนะแล้ว มันยังช่วยรักษาเรื่องของอุณหภูมิของรากด้วยนะครับซึ่งอุณหภูมิของรากมีความสำคัญนะ ผมศึกษาเรื่องนี้มาโดยตรงเลยนะครับคือทำวิทยานิพนธ์เรื่องนี้เลยนะฮะคือ ถ้าอุณหภูมิราก ต่ำหรือสูงเกินไปเนี่ยมันจะมีผลต่อการดูดธาตุอาหารมีผลต่อการ กิจกรรมของจุลินทรีย์ต่างๆนะครับถ้าเราคุมดินเนี่ย ถ้าช่วงร้อน อุณหภูมิก็จะไม่ร้อนมาก ช่วงหนาวอุณหภูมิดินที่เราคุมก็จะไม่หนาวเท่ากับอุณหภูมิที่ไม่ไม่คุมนะเพราะฉะนั้นประโยชน์ของการคุมดินก็จะมีหลายอย่างนะเดี๋ยวน้องสุชัยไล่คุมไปหมด ทุกต้นเลยนะครับ อีกไอเดียหนึ่งที่ผม คิดไว้นะครับคือถ้าเป็นไม่ได้นะเดี๋ยวจะหาวิธีที่ปล่อยไส้เดือนไส้เดือนดินเข้าไป นะซึ่งไส้เดือนดินเนี่ยมันจะย่อย นะครับทำให้ดินมันร่วนซุยซึ่งไม้ผลในกระถางเนี่ยบางทีดินมันแน่น แต่กำลังหาวิธีนะคือปลูกใหม่ๆเราอาจจะทำช่องอะไรไว้สักช่องหนึ่งก็ได้นะเพื่อที่จะเติมอาหารให้กับทางไส้เดือนนะเดี๋ยวจะค่อยออกแบบดูนะเพราะเราพอเราเจอปัญหาเนี่ยเราก็จะหาวิธีในการ แก้ไขปัญหาครับจบท้ายคลิปตรงนี้อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ปุ๋ยที่ดีที่สุดของต้นไม้ก็คือเงาของเจ้าของสวนนะคือเจ้าของสวนเนี่ยต้องหมั่นเข้ามาดูแลนะก็อยากให้ท่านผู้ชมนะลองเอาไปประยุกต์เอาไปใช้ดูนะครับได้ผลยังไง บอกมานะครับหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ก็ฝากติดตามนะเกษตรสุข by Pawin นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราจะแถมให้อีกนิดนึงนะครับก่อนจบรายการนะครับ ก็คือปลูกไม้ผลในกระถางหรือปลูกไม้ผลในพื้นที่เนี่ย สุดสุดท้ายก็คือต้องการที่ให้ออกดอกติดผลเพื่อให้ได้ผลผลิตนะครับ เราทำยังไงนะครับผมคิดว่าไม้ปลูกไม้ผลในกระถางสามารถทำได้อย่างลำไยนี่สบายๆเลยผมมีประสบการณ์นะครับว่าสามารถทำให้ออกดอกในกระถางติดผลในกระถางและเก็บผลผลิตในกระถางได้นะครับลำไยนี่เราก็ให้ออกในฤดูหรืออาจจะ ใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตก็ได้เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราจะทำในคลิปต่อๆไปนะครับส่วน ส้มเนี่ยใช้วิธีกักน้ำ มะม่วงนี้ก็อาจจะใช้ธรรมชาติหรืออาจจะใช้ สารมาโครเบทาโซนก็ได้นะครับซึ่ง เราจะนำรายละเอียดพวกนี้นะครับ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ